ศาสตราแห่งแสงคาตานะแสงเทวะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เปลวสุริยา โอ้โห อลังการเหลือเกิน ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ เจอกันเป็นประจำทุกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาบ่อยๆ ของเข้าแยะจริง รอบนี้ของรางวัลใหญ่เนี่ยใส่มาสองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นดาบคาตานะไหนซูมดูหน่อย ทำไมเวลากดซูมแล้วมันเล็กลงครับเนี่ย อันนี้คือก่อนซูมนะ ไซส์เท่านี้ พอกดซูมปุ๊บ อ่า เล็กกว่าเดิมเฉย เป็นคาตานะที่ดีไซน์รูปแบบใหม่นะครับ คือตรงด้ามจับเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอะบังมือกาดมือหรือเปล่า เวลาเราจับเงี้ยมันจะคอยป้องกันมือเรานะครับ ก็ดูดีทีเดียว ส่วนชิ้นที่สองนะครับ จะเป็นสกิน เอ็ม โฟร์ อันนี้เป็นคนละธีมกับคาตานะนะ แต่ว่าสีมันอาจจะคล้ายกันก็เลยมาอยู่ในตู้เดียวกัน บวกระยะสองลั่นหนึ่งลบแม็กก็ดีตรงมีลั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะสองนี่อาจจะถูกใจสายหลอยนะ ยิงไกลๆความแรงมันจะไม่ตกลงเยอะนะฮะ
Okay.
ราคาเปิดมาเท่าไหร่ครับรอบนี้ เริ่มเก้าเพชรจบที่สี่เก้าเก้า โอเค ราคาเดิม ก็ลุยกันเลยละกัน เลือกของไม่ต้องการออกสองชิ้น กดยืนยัน และก็กดยืนยัน ครั้งแรกเก้าเพชร มันจะมามุ้ยไปครับป้าบที่หนึ่งอืม มาจริงๆด้วยกล่องเกลือเนี่ยมา ต่อไปสิบเก้าครับ สี่สิบเก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า เอ็ม โฟร์ ออกก่อนนะฮะ ชิ้นสุดท้ายจบที่สี่เก้าเก้า เหมือนเดิม เค็มต้อนรับยามเช้ากันเลยทีเดียวนะ คนดูตื่นกันหรือยังเนี่ย เพิ่งตื่นหรือยังไม่ได้นอน ใครตื่นแล้วก็กดไลค์รายงานตัวนิดนึง สกินคาตานะรอบนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อย แล้วก็สีเนี่ยมันจะออกโทนทองทอง luxury นะครับ ส่วน เอ็ม โฟร์ เนี่ย ครั้งนี้มันบวกระยะสองนะครับ เด่นเรื่องการยิงไกลแล้วก็ลั่นหนึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นระยะสองใน เอ็ม โฟร์ สักเท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะเป็นสกินแรกด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลองเทียบดูกับกระบอกอื่นๆนะครับ ก็มีเจาะสอง ระยะหนึ่ง damage สอง ลั่นสอง แม่นสอง damage สอง ระยะหนึ่ง ลั่นสอง ลั่นสองนี่หลายกระบอกมากเลยนะ เนี่ย เอาจริงผมไม่เคยเห็นเลยนะคุณผู้ชม ไอ้ระยะสอง อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้ของมันจะออกธีมทองทองนะ เราต้องเปลี่ยนหัวนิดนึง เอาให้มันเข้าเซตกัน เอาเป็นนี่เลย จันทาสีทอง นี่ เป็นไง โอ้โห โคตรจะเท่ อ่ะสรุปราคานะครับวันนี้ผมล้างตู้ไปกี่เพชรคุณผู้ชมก็ดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงกันคาตานะกับ เอ็ม โฟร์ เล่นจริงเป็นไงบ้างไปชมกันเลยจ้า ช่วงนี้เครื่องบินรู้สึกระเบิดทุกวันเลยนะเนี่ย จี เอ็ม ทำไมไม่ส่งอู่ซ่อมเอามารับคนได้ยังไงเดี๋ยวผมจะร้องเรียนการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ไปครับรีบลงกันที่โรงสีก่อนที่เครื่องบินจะระเบิดลงไปตายข้างล่างกันดีกว่าพวกเรา ดิ่งเลยให้ไว ผมเนี่ยให้ไวเลยข้างล่างเนี่ยคนตรึมเลยเห็นไหม อุ้ยเขาถึงพื้นก่อนด้วยนะเนี่ยงานมาแล้วทีนี้ จังวันนี้ถึงปุ๊บ หยิบปืนปั๊บ เปิดก่อนได้เปรียบ เดี๋ยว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 มาสอง ข้างหน้าแจ็คกี้ สวย ข้างในข้างในอีกตัวหนึ่ง ชาร์จเลย เฮ้ย ผีกระสือ นี่อะผีกระสือไปซะ มีตาอะไรด้วยเนี่ยสวนกลับอ๋อเป็นแบบ counter attack เหรอถ้าทำได้มันจะขึ้นตาสัญลักษณ์ เสียงขวาแจ็คกี้ใครอะ นอน เพิ่งถึงพื้นเหรอ ลงช้าไปนะต่อย ยังไม่หมดยังไม่หมดมีเสียงมีเสียงทิศนี้ เจ็บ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 ข้างในเลย เออ เออมันต้องงี้แจ็คกี้ทำดี
ขอบคุณนะ
มาสองมันต้องโถมไวนิดนึงเข้าไปล่อซื้อไงแล้วให้เพื่อนยิง ไม่ใครก็ใครอะมันต้องล้มสักคนเฮ้ยข้างบน ใครมันวิ่งขึ้นไปน้องตามเก็บก่อนอย่าให้รอดไปได้ แจ็คกี้ขอคาตาเนะหน่อยจะไปฟันหัวคน Thank you teacher ไถกันอย่างนี้ได้แหละนะคาตานะมาสองคนร่วมด้วยช่วยกันหา มาดู skin กันนะครับและนี่ก็คือ skin ใหม่คาตานะศักดิ์สิทธิ์เป็นคาตานะที่เปลี่ยนดีไซน์ตรงด้ามจับนะแล้วก็ใส่สีให้มันดูแบบ luxury ฮารุฮารานะครับเวลาถือก็ดูแปลกตาดีเวลาใส่ฝักก็ไม่มีเอฟเฟกต์ออกมานะฝักมันจะหุ้มเก็บมิดเลย โดยรวมก็สวยดีนะครับใครที่ชอบอะไรแบบเรียบๆหรูๆก็น่าจะถูกใจ skin นี้นะฮะ
強くなれる理由を知った。
ตอนนี้ได้คาตานะมาแล้วนะครับ เหลือ เอ็ม โฟร์ อีกกระบอกหนึ่ง ขออนุญาตตามหาก่อน กล่องนี้มีมุ้ย สุ่มเลย สุ่มนอกเกมเสร็จต้องมาสุ่มในเกมต่ออีก เฮ้ย ซองชาร์จเอามานี่เลย ได้ข่าวว่าแรงใช่ไหมแพทนี้ ซองชาร์จโนหนึ่งกลับมาทวงคืนบัลลังก์จริงเหรอ จริงๆซองชาร์จก็ควรจะเป็นลูกซองที่แรงนะครับ เพราะว่ามันต้องชาร์จพลังแล้วก็ยิงออกไป ส่วนใหญ่ชาร์จเสร็จยิงไม่โดนด้วย ชาร์จขู่ไว้ก่อนไง นี่ไง ถ้าศัตรูเข้ามาได้โดนแน่ ไอ้ข้างหน้า ใครก็ไม่รู้ ยิงใหญ่เลย ยิงอะไรอ่ะ วัยรุ่น เล่นด้วยคนได้มุ้ย โอ้ดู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  ยิงกะเอาตายอ่ะ แล้ววิ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ย โดนมาอีกเขาเห็นผมไหมเนี่ย ยังยังไม่สนใจ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก่อน ถ้าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวเราจะเอาคาตานะเฉาะหัว เฮ้ย ไปก่อนหนึ่ง ยิงอะไรเหรอ เน้นๆไป ไส้แตกก็บอกเลยเม็ดนี้ เอ้าเฮ้ย ฟื้นได้ไงหืมฟื้นได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่พักเลย ฉลาด อืม ฉลาดจริง ไอ คิว ร้อยแปดสิบหรือเปล่า โอ้ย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 ใครเขาล็อกเป้าผม
Triple kill. Quadra kill.
ปืนอะไรก็ไม่รู้ ยิงอย่างแรง
Dominating.
รอแป๊บหนึ่ง ตุยซา อุ้ย เอ็ม โฟร์ เวล สาม เอามานี่เลย ใครเขาอัพไว้อย่างดี ไอตัวที่โดนยิงตายเมื่อกี้แน่ ขโมยปืนซะเลย แต่สงสัยมาก ไอคนในบ้านเนี่ยมันใช้ปืนอะไร มันยิงเจ็บแปลกๆ น่าจะต้องเป็นปืนแบบว่าเก็บเสียงได้นะ ใช่ไหมแอนดรู
Unstoppable.
อ๋อ เล่น เอ เค และไข่แว้นรถ วาย ระวังนะแจ็คกี้ มีตัวไปชาร์จอ่ะ สองตัวข้างหน้า
Wipeout.
แตกหนึ่ง เอาแจ็คกี้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ติดตัวนี้ ไปไหนนอนมานี่ มาคุยกันก่อน อ้าว โดดอีก โดดทำไม หนีทำไม หัวลั่นไป เปิดซิงคาตานะก่อนศพแรก หัวก็เพลือ ต้องบีมามีอีกตีหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เล่นสแจ็คกี้แตกเลย ไปไกลเกินช่วยไม่ทัน เดี๋ยวเราดีดกับพีก่อน รีบมาหาเจ๊ก่อน เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่งอุ้ยมีคนด้วย เพิ่งลงเหรอ ลาก่อย <laughs> ตัวเดิมปะเนี่ย ชุดคุ้นๆผมว่าเขาน่าจะลงมาเอา เอ็ม โฟร์ แน่เลย อัพเต็มสามเอาไว้ โทษที พี่หยิบมาเล่นแล้วนะน้อน ปล้นปืนคนอื่นมานี่มันสนุกดีจริงๆ ไม่ต้องอัพเอง มา ดาบพร้อม ปืนพร้อม เหลือคนนี่แหละ ยังไม่ค่อยพร้อม หึแจ็คกี้ บวกกับใคร กำลังไปซ่อน เฮ้ย ซ้ายเข้า แตกแตก แจ็คกี้เนี่ยแตก สภาพ ไอตัวไหนมันยิงน้อ คนนี้ปะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เสียงข้างล่าง ขึ้นมาดิ วัยรุ่น อืม เม็ดเดียวพอ อืม เอ้า คานหนีเฉย กำลังจะสับ เพื่อนก็จะมาล่อผมไหมเนี่ย อืม จะชุบหรอ เดี๋ยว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  ไปละจ้า สองตัวไม่อยู่หรอก อะจิ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ๊เจ๊ บัตรทองใบหนึ่ง เจ๊มีขายแบบ unlimited ตามมา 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 หัวลั่นไป กี่คนนะเฮ้ย ขวาเนี่ยสอง สามมันแจ็คกี้ ล้มล้มล้ม เอ้า เจ๊เจ๊บัตรทองอีกใบ <laughs> ชุบแล้วชุบอยู่ชุบตอนนี่แหละ แจ็คกี้เอ้ย เฮ้ย ทำไรอ่ะ ซื้อบัตรเหรอ ไปร้องในแล้วกันนะ อยู่ข้างนอกไม่ไหวแล้ว วงเจ็บ เอ้า ติดอะไรเฮ้ย มา landing แบบ super safe ผมว่าตายไอ้คนเมื่อกี้ ตายวงแน่นอน แกไม่รอดหรอกวงแรงขนาดนี้ เฮ้ย ใครเขามานั่งยิ้มอยู่ริมต้นไม้ นั่งจ้องรอต่อคิวซื้อของหรือเปล่าพ่อหนุ่ม อุ้ยในวงอย่างเดือด เดี๋ยว เคลียร์ขวาก่อนไอตัวนี้มันยังไม่ตาย มันทนหมอกดีเหลือเกิน อืมเข้าได้ไหมล่ะ มาเด้เด็กหญิง เด็กหญิงศิวพร ตึงนะคนนี้เห็นล่อแจ็คกี้ไปหลายทีแล้วเฮ้ย เอ้าตายเฉย สวย บนเขาตัวหนึ่ง ดันเข้าวงมาก่อน ยึดทำเลทองริมตู้ม่วงนี่แหละ ช่วงท้ายคนจะแห่กันมาเยอะหน่อยนะต่างคนก็ต่างอยากชุบ คือเหรียญมันเหลือแล้วไง แม่ยิงมันดีจริงๆ skin นี้มันลั่นน้อยกว่าลั่นสองนะครับแต่ว่าพออัพขึ้นเวลสามเนี่ยผมว่าไม่ค่อยรู้สึกมันยิงได้พอๆกันแล้วก็ เอ็ม โฟร์ เนี่ยเป็นปืนที่ยิงไกลนะครับพอบวกระยะขึ้นไปอีกนี่ก็เหมือนติดปีกอะ เฮ้ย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  สวย หึ ใครปล่อยโฮเมอร์ วงนี้รู้สึกจะบันเทิงจังเลยนะเนี่ยมางี้ไม่พักเลย ข้างหน้า ล้มล้มล้ม Easy. อ่าชุบเหรอเดี๋ยวเจอเพลงดาบศักดิ์สิทธิ์ อ่ะจ้อ ไปไหนมานี่ มานี่เด้ มานี่เด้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 เฮ้ย เออสวยทำไมไม่ตายเมื่อกี้ฟันไปตั้งหลายร้อย เลือดเท่าไหร่เนี่ยพ่อหนุ่ม โปหรือเปล่าเรา หนังเหนียวเกิน เฮ้ยหรือว่า skin มันฟันคนไม่เข้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นออกจากที่นี่ก่อนแจ็คกี้ ตั้งซ้อมมิดเลย และใส่ไนลิมาด้วยนะเจาะ ice wall ตัวเองไม่ค่อยจะเข้า ผมว่า skin ดาบอันนี้มันไม่คมแน่เลยฟันหัวคนไม่ตาย มัน bug หรือมันอะไรบางทีมันก็มีจังหวะเวอร์ๆที่แบบงงๆนะครับหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน เอาละ คนสุดท้ายคนนี้เดี๋ยวผมจะลองจบด้วยคาตานะ มาดูดิว่าจะตายไหมเนี่ยเจอแล้ว ยืนยิ้มอยู่ริมต้นไม้ <laughs> ยิงเปิดด้วยตัวตึงนั่นเนี่ยตัวตึง ยู เอ็ม พี หรือเปล่าน่าจะเพิ่งเกิด ปิดไอวอลซะด้วย รอก่อนนะครับผมจะไม่ยิง ผมจะเล่นดาบเพลงดาบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ นี่เดี๋ยวก่อนเข้าไปฟัน เราต้องโชว์แอคก่อนเพลงดาบปรมาจารย์เขี้ยวหมูป่าอ่าเป็นลูกศิษย์อินโนสุเกะ เอาละคนสุดท้ายแจ็คกี้ยิงโคบให้ด้วยเผื่อพลาด พลาดหลายทีแล้วจะฟันเขาแล้วล่วงเองเนี่ย เคลียร์ไอ้วอลก่อน ออกมา เอ้า ไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยมานี่แล้วนี่ว่า อยากชาร์จใช่ไหมปืนอะไรเรา
Their tongue is Dovahkiin.
ลูกซองเหรอลูกซองลูกซองลูกซองเหรอ ยังฟันตายอยู่ คิดว่าดาบบั๊กซะแล้ว แต่ไอตัวเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไรนะโดนไปหลายร้อยหลายฉับแล้วก็รอดแบบงงๆนะครับเออมากเลยผมเนี่ยเออมากเลย โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ skin ดาบคาตานะศักดิ์สิทธิ์ใช้จริงในเกมเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะสวยเหมือนกับหน้าล็อบบี้นะครับส่วนปืน เอ็ม โฟร์ ก็ใช้จริงก็เป็น skin ที่โอเคนะครับลั่นหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราอัปเกรดสามเนี่ยมันก็รัวพอๆกับลั่นสองนะฮะ ข้อดีของปืนบวกระยะก็คือใช้ยิงศัตรูไกลๆเนี่ยความแรงมันจะไม่เบามากนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับสอง skin นี้